รีวิวตัวละครนะครับอย่างกาลานั่นเองเป็นตัวลับที่สามารถสุ่มหาได้นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็น limited ตัวละครหรือเปล่าแต่ว่าที่ทราบมาตัวเกมไม่ได้บอกว่าเป็น limited นะเพราะเขาจะเอาตัว limited เข้าในอนาคตด้วยครับซึ่งฮิโซกะแล้วก็ตัวอย่างกาลาเนี่ยสามารถหาได้จากตู้นี้เลยก็คือสุ่มให้มันออกมานั่นแหละถ้าเทียบกับเกมหลายๆเกมก็เป็นเกมที่ดีที่สุดนะตอนนี้แล้วกันครับ Anime Defender ก็จะเป็นพวก ฮาคาริกับซองกินอูมันใช่สองตัวนี้จริงๆใช่ไหม ประมาณนี้แล้วกันนะครับตามนั้นเนาะก็สามารถหาจากตู้นี้นั่นเองครับซึ่งการะถ้านับ damage นะตอนนี้นะตอนที่ยังไม่ Evo เนี่ยที่รู้มานะครับเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดแล้วนะครับผมคือแรงกว่าฮิโซกะด้วยนะนะตอนที่ยังไม่ Evo นะแต่ก็แน่นอนมันเก่งกว่าตัวระดับ Mythic อยู่แล้วมาเราไป Evo กันครับซึ่งของ Evo เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะยังไม่รู้นะครับมันสามารถ craft ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะลงดาบพวกนี้เล่นได้นั่นเองนะครับมาลอง Evo กันดูนะครับสำหรับกาละ ก็นี่เลยนะครับกาละอันนี้เขาติดเป็น buff อะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วก็ตอน Evo เนี่ยจะได้เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ Attack มานะครับแล้วก็บวก three new move ด้วยก็คือเป็นท่าใหม่สามท่าเหรอ สามท่าเลยเหรอหรือว่า new move ในที่นี้คืออัปเกรดเพิ่มขึ้นอีกสามขั้นอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับซึ่งขั้นแรกเนี่ยเหมือนจะเป็นหัวโล้น นะครับแล้วเอาสาหร่ายสีแดงมาแปะหัวนะครับประมาณนั้นแล้วก็ท่าที่สองเนี่ยเหมือนจะเป็น เครื่องสัตว์หางเข้าไปก็ดูเท่ดีนะเออนะครับดูเท่ดีแล้วเหมือนเลเวลจะไม่ไม่หายด้วยนะในการ Evo เนาะอ่ะซึ่งก็ได้ของ Evo แล้วแล้วก็เก็บบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมานะครับเป็นของที่เพิ่มเลเวลในดาบมันเองนั่นเองเนาะอ่ะ Evo เลยแล้วกันนะครับขออนุญาตเจ้าของ ไอ ดี นะ เรียบร้อยฮะ นี่เลยนะครับ Berserker นะริมูรุเหรอริมูรุหาจากอ่ะดูหน้าจอนี้ ริมูรุหาได้จากไหนนี่เลยนะครับดูจากหน้าจอนี้ได้เลยนะอ่านเอานะครับ ประมาณนี้ เข้ากลุ่ม Roblox สองหมื่นถึงสองหมื่นห้าพัน คนตอนนี้หาไม่ได้แล้วนะครับเอาแค่นั้นแหละ ตามนั้น นี่คือกาละนะครับก็ แรงขึ้นแหละ damage ไม่ดูดูตอนต้นนะว่ามันแรงขึ้นเท่าไหร่แต่ว่าที่เห็นตรงนี้ก็คือวางปุ๊บ damage แปดร้อยสามสิบสามเลยนะครับในความสามารถ trait ที่เขามีเนี่ยจะเป็นตัว Berserker ก็คือเหนือกว่า Killer นั่นเองจะเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โจมตีใส่บอสจะแรงขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ลด cooldown ลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เฮ้ยจริงเหรอ แสดงว่าอันนี้คือถ้าบอกว่า trait index เนี่ยนะครับตอนอ่าตอนที่ผมเล่นนะครับมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะเออตอนแรกมันแค่ตีบอสแรงขึ้น ยี่สิบ ยี่สิบ และนี่เป็น สี่สิบ สี่สิบ ผมจำได้แต่ว่านี้เหมือนเขาเปลี่ยนแล้วก็คือตอนนี้เกมเปิดแล้วเดี๋ยวเราลองใส่ cosmetic ดูหน่อยละกันนะครับว่าจะเป็นยังไงมีไหม มี cosmetic ไหมไม่มีเหรอเฮ้ยกาลาไม่มี cosmetic แต่กรมี cosmetic ว่ะ เอาอย่างเรื่องนะฮะ โอเคนึกว่าจะมีนึกว่าจะมี cosmetic หน่อยนะแต่ไม่มีนะตัวนี้โอเคแสดงว่ากรมี cosmetic นะตามนั้นนะครับมาลุยเลยด่านที่จะรีวิวก็แน่นอนครับ Sand Village เลยนะครับผมมันกว้างดีแล้วก็เห็นอะไรได้ง่ายด้วยแต่ว่า อื มด่านนี้แหละคือด่านนี้เอ้ยลองลองไป Ruin Village ดูไหมอันนี้ก็เป็นทางตรงเป็นด่านมดเนาะก็ไม่แย่ปะรีวิว Infinity ด่านมดแล้วกันน้องๆตอบเขาทีครับว่าแบบนี้สนุกไหมผมตอบไปหลายรอบแล้วนะฮะ ผมตอบไปหลายรอบแล้วผมขี้เกียจตอบแล้ว มาเรามาดูด่านกัน นะครับสำหรับกาอาระเนี่ยอันนี้ตัวละครมันยังสลับกันไปสลับกันมาอยู่นะบางทีเข้ามาก็คล้ายๆตัว Anime Power ช่วงแรกนะครับเดี๋ยวเขาคงต้องแบบไปทำอะไรเพิ่มกว่านี้นิดนึง อุ้ยเลื่อนมอนสองร้อยเลยเหรอตึงไปป่ะพี่ ตึงไปป่ะพี่ เดี๋ยวเรารอ นะฮะ ไอ้นี่น่าตีไม่ไม่ไหวอะนะเวลสิบคิดว่า damage น่าจะไม่ไหวรอลงกาลาทีเดียวเลยดีกว่า โอ้โห แล้วตัววิ่งไวออกมา wave แรกซะด้วยอ่ะนี่ต้องลงตังค์แล้ว สองร้อยสองร้อยโอ้บ้านแตกจริงนะเนี่ย <laughs> บ้านแตกจริงนะเนี่ย เออ ได้ตังค์เท่าไหร่สองร้อยห้าสิบเดี๋ยวนะโอเคได้อยู่อ่ะวางเลยฮะ มาอุ้ยเอฟเฟกต์เป็นไงบ้างครับทุกคน โปรดบอกฉันที วง Circle เอ ถือว่าใหญ่นะ แต่สำหรับผมวง Circle เอ ไม่ค่อยสวยนะอันนี้ส่วนตัวผมว่าวงมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะต้องไปวางกาลาข้างหน้าหรือเปล่านะจะได้จบไวๆ อันนี้ขายเดี๋ยวนะอ๋อขายหกร้อยโอเค อ่ะผมขออนุญาตวางข้างหน้าครับจะได้จบไวๆ เฮ้ยโดนอยู่นะเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วทำไมเมื่อกี้มันโดนตัวตรงนี้ด้วยวะ เฮ้ย ดูหน่อยดิ โอเคเดี๋ยวนี้โดนแข้งนะอันนี้มันมีแบบทรายค่อยๆแบบเหือดแห้งแบบหายไปนะเฮ้ยก็สำหรับผมคือสวยอยู่นะ แต่ก็สวยไม่เท่า Anime Defender ครับจริงๆ อืม ตีเจ็ดวินาทีนะครับ damage เอ้ยเดี๋ยวนะก่อนเข้าเกมมามันมันไม่คูณ damage หรอแสดงว่ามันมาคูณในเกมนะมันไม่ได้คูณตั้งแต่เราได้ buff มาเลยนะครับเพราะว่าตอนแรกผมจำได้ว่ามันแค่แปดร้อย นะครับแล้วอันเนี้ยผมจำได้ว่ามันจะแบบบวก damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมอันนี้บวกเข้ามาอีกก็เป็นพันเลย เฮ้ยเอาเรื่องนะ ได้อยู่นะมาบวกมาบวก buff ข้างในนะครับไม่ได้แบบบวกตั้งแต่หน้าล็อบบี้แล้วอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือว่าเดี๋ยวเขาปรับในอนาคตหรือเปล่าเนาะอย่างว่าแหละเกมเพิ่ง release นะครับยังตอบอะไรมากไม่ได้ มาการะวางได้กี่ตัวเช็คเลยฮะเช็คให้หมด เช็คให้หมดฮะ น่าจะ max แหละโอเคเต็มที่คือสามตัวนะครับเนี่ยเต็มที่นะ สามตัวละครโอเคขายเลย รออัพตังตึงๆก็ตัวลับเหมือนจะวางได้สามตัวละคร Mystic ก็สามตัวละครนะดูดิอันเนี้ยเข้าไปแบบว่ากำปึ๊บตายเลย คือ damage แรงมาก ตัวลับครับตัวลับครับอันนี้เป็นตัวลับ การะที่ Evo แล้วเรียบร้อยด้วยนี่ถือว่าก็ Evo ไวเหมือนกันนะคนนี้นะ Evo ไวใช้ได้อยู่นะครับไม่รู้ว่าสนุกหรือเปล่า ผมไม่รู้นะสำหรับผมไม่สนุกนะแบบนี้ผมพูดตรงๆมันมันไม่สนุกนะเพราะว่าแบบมันเหมือนเดิม สนุกของผมคือมันต้องมีความท้าทายต้องมีลูกเล่นที่มันเยอะกว่านี้ต้องมีอะไรที่มันว้าวอ่ะสำหรับผมถ้ามันว้าวมันจะสนุกแต่ว่าณตอนนี้มันไม่ได้สนุกขนาดนั้น มันไม่ได้มันไม่ได้สนุกอ่ะเรียกว่าเล่นรอได้เป็นแบบที่ผมสามารถเล่นรอแบบอื่นๆในอนาคตได้นั่นเองครับ ผมเฉยๆครับผมเฉยๆอันนี้พูดตรงๆเลยแบบนี้ผมเฉยๆหรือว่าทุก map ที่เข้ามาตอนนี้ก็เฉยๆถ้ายังมาในรูปแบบของ story เอ่อใส่โค้ดสุ่มตัวละคร story challenge Evo ตัวละครถ้ายังมาในรูปแบบนี้อยู่ในทุกๆ map ในอนาคตนะสำหรับผมให้เฉยๆทุก map เลยนะครับแต่ก็เหมือนเดิมรอดูอัปเดตในอนาคตนะครับมา เริ่มอัปเกรดตัวละครครับผมจับตัวนี้แล้วกันนะวางตัวเดียวนะครับ damage หนึ่งพัน ครับอัปเกรดขั้นแรกเป็น damage หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ cooldown เนี่ยลดลงนะครับแล้วก็ระยะเพิ่มขึ้นนิดหน่อย แต่เหมือนอันนี้มันจะปัดขึ้นนะพวก cooldown อ่ะจาก หกจุดหก เมื่อกี้เป็น เจ็ด วิหรือว่ามันไม่ลดหรือ bug หรือนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับอัปเกรดขั้นที่สองครับ หนึ่งพันแปดร้อย ครับเป็น สองพันสองร้อย ครับแล้วก็ cooldown ลดเหลือ หกจุดห้า นะครับลดไหมไม่ลดเหลือ เจ็ด <laughs> เดี๋ยวดูนี้นี่จะปัดลงไหมหรือปัดขึ้นเหมือนเดิมนะครับจาก damage สองพันสองร้อย เป็น สามพันสี่ร้อย และเหลือ หกจุดหนึ่ง และระยะเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้า ครับ โอเคอันนี้ปรับลงแสดงว่าแสดงว่ามันปัดลงปัดขึ้นนะเออแค่นั้นนะครับเดี๋ยวต้องดูแหละว่าเขาตั้งค่าอะไรยังไงนะอัปเกรดขั้นต่อไปครับ ขั้นที่สี่ครับจาก สามพันสี่ร้อย เป็น สี่พันแปดร้อย อุ้ย damage เยอะนะ เยอะมากเห็นกับกรเมื่อกี้ไอ้ตัวนี้คือ damage ห่างกันเวอร์วังมากแต่คือกรมัน Full เอ แอล อี ไงแต่ตัวนี้ตีก็เร็วนะเก่งกว่ากรเพราะมันคือตัวลับด้วยนะครับ ต่อมาครับก็ หกจุดหก เป็น เจ็ดจุดเจ็ด น่าจะขึ้นเป็น แปด เลยนะครับแล้วก็ระยะเป็น ยี่สิบห้า ได้ถ้าเป็นบิจูโรมานั่นเองนะครับเป็น แปด จริงด้วยนี่ฮะ ไม่เห็นสวยเลย skill สู้ Anime Defender ผมไม่ได้สักนิด แย่จังเลยอะครับ แต่ตีเป็นกรวยหน้านี้ที่เห็น โอ้ไม่สวยเลยอะอะไรอะ เกม โอ้อะไรอะทำไมทำเอฟเฟกต์เงี้ยไม่สวยเลยอะ แย่ว่ะอ่ะต่อไปครับอัปเกรดขั้นที่ห้าครับจาก สี่พันแปดร้อย เป็น หกพันสามร้อย นะครับแล้วก็ cooldown ลดลงเนาะแล้วก็ระยะเนี่ยเพิ่มขึ้นเกือบมากนะประมาณเกือบสองหน่วยเลยนะครับแต่ตีเป็นกรวยนะครับอัปเกรดขั้นที่หกครับจาก หกพันสามร้อย เป็น เจ็ดพันหนึ่งร้อย ครับก็ถือว่า cooldown ไม่แย่นะที่เห็นนะตอนนี้นะเออ ใช้ได้เลยแต่ไม่รู้ว่าตีกี่ฮิตนะครับแล้วก็อัปเกรดขั้นที่เจ็ดครับ โอ้มีท่าหนึ่งฮะเป็นบิจูบอมนั่นเองนี่คือ three moves ที่เขาบอกอย่างนั้นเหรอ โอเคจาก เจ็ดพันแปดร้อย เป็น เก้าพันหนึ่งร้อย ครับแล้วก็ cooldown เนี่ยนานขึ้นเป็น แปดจุดห้า ครับระยะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ และเป็น Circle เอ แอล อี ครับ และเหมือนจะกลับไปเป็นร่างเดิมเหรออ๋อ โอเค โอเคโอเคไม่ใช่ร่างเดิมครับแต่ว่าก็คงเสกมอนอยู่เหมือนเดิมแต่ก็เป็นตัวนี้ด้วยโอเคมีเหมือนคล้ายๆเป็นเสกมอนสัตว์หางปะ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะใช่ปะ ใช่ปะ อย่างเหลือเชื่อนะฮะ สวยไหมอันนี้ไม่รู้นะทุกคนก็ลองคอมเมนต์กันมาดูแล้วกันนะครับว่าเอฟเฟกต์แอนิเมชันสวยหรือเปล่านะฮะ ดูดิ มีระบงระเบิดแล้วก็มีตู้มนะครับ เป็นไฟนิดๆหน่อยๆด้วย มีแบบ ไม่ใช่แบบระเบิดแบบออกไปเฉยๆ แต่ว่ามีเอฟเฟกต์ไฟออกมาด้วยนะ เออ อ่ะ อัปเกรดขั้นที่เก้าครับ และอัปเกรดขั้นที่สิบนะครับ max อยู่ที่ขั้นที่สิบเท่านั้น นะครับ ตัวละครเนี่ยถ้านับเป็นเงินจริงๆ ก็จะประมาณ หกหมื่นสี่พัน กว่าๆ ในราคาวางนะ ประมาณ หกหมื่นสี่พัน นะ นะครับ ตีจาก Circle แอล อี เป็นกรวยแล้วก็ Circle แอล อี นั่นเองครับ ซึ่งตัวละครตัวนี้ก็ยังคงตีเป็น ground แล้วลองปรับหาดูครับว่าตี Flying ไหม เหมือนจะไม่มีนะครับ หรือว่าตัวเกมยังไม่มี Flying นั่นเองเขาเลยยังไม่ได้เปิด mechanic ตรงนี้เข้ามานั่นเองครับ ซึ่งก็ถือว่าแรงนะ หมื่นสองพัน ถือว่าแรงมาก แรงกว่ากรตั้งหลายเท่าเลยนะครับ แรงมากนะ ถึงอาจจะว่าถ้าบอกว่าแรงเพราะมี buff ก็เป็นไปได้นะครับ ในเรื่องนี้ อืม ไม่แย่ครับ ไม่แย่ นะฮะ ก็คือเก่งแหละในเรื่องของ damage เก่ง แต่ว่าความสามารถตัวละครเหมือนจะยังหาไม่ได้ เพราะว่ามันแรงเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยถ้ามองถ้ามองเรื่องความสามารถคือตีบอสนะครับบอสไม่ติดความสามารถใดๆทั้งสิ้นเลยในตัวนี้นะ แต่ขั้นสุดท้ายเนี่ยไม่รู้เพราะว่า damage มัน หมื่นสองพัน หมายความว่าเล่นฟาร์มเพชรหรือว่าลง Infinity ดันแบบสบายๆได้เลยนะครับ buff ในขนาดนี้ ซึ่งถ้าเรามี buff แบบพวกโมนาชอ่าหรือว่า buff อะไรนะ buff ล่างสุดอ่ะก็น่าจะเทพขึ้นกว่านี้แน่ๆนะครับนี่ก็คือตัวละครอย่างการะนะครับที่เป็นร่าง อ่าสถิตหาง นะครับร่างที่สามารถเรียกสัตว์หางของตัวเองออกมาได้นะครับร่างที่เป็นร่างแปลงเนาะแบบนี้เลยนะครับนะครับขอบคุณมากๆครับคุณ Detective นะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัวละครตัวนี้ผมว่ามันเก่งแหละแต่เหมือนเดิมครับยังบอกตัวละครทุกตัวไม่ได้ว่าตัวไหนเก่งบ้างไม่เก่งบ้างแต่ที่เห็นแล้วตอนนี้แล้วเนี่ยตัวนี้เก่งกว่ากรอย่างแน่นอนเพราะกรเป็นเพียงแค่ระดับ mythic เท่านั้นนะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวละครตัวลับตัวแรกที่ได้รีวิวเดี๋ยวรอดูว่ามีคนส่งฮิโซกะเอ่ออีโวมาให้ไหมมีคนส่งแชงหรือว่าอาริมะหรือว่าโนบาระที่อีโวไหมผมหรือเปล่าอันนี้เราจะได้รู้แล้วซึ่งถ้ารีบส่งมาให้และรีวิวให้ไวเนี่ย รีวิวหรือว่าคลิป tier list จะออกมาไวแน่ๆครับประมาณนั้นป่ะเจอกันครับขอบคุณมากๆที่เอามาให้รีวิวครับ skill effect ไม่ไหวอ่ะผมให้ ผมให้ ศูนย์จุดห้าทับสิบแล้วกันนะครับน้อยกว่า เอ ดี มาก เอ ดี นี่ผมให้ร้อยทับสิบเลย นะครับไม่ไหวไม่ไหวไม่สวยเลยดูดูนานไม่ได้ปวดตานะ